เออ คิดถึงครับ
เออ คิดถึง คิดถึงพ่อครับ
คิดถึงครับ คิดถึงแม่ครับ
คิดถึง คิดถึงยายครับ
คิดถึงหาขนาด
อ๋อ วันนี้เหรอคะ ดีใจมากค่ะ ปลาบปลื้มใจมากที่จะได้มารับน้องกลับบ้าน ในความส่วนตัวนะคะ มีความภาคภูมิใจในตัวน้องมากเลยนะคะ ซึ่ง มันเป็นหลักสูตรลูกผู้ชายเนาะ ที่หาซื้อหลักสูตรแบบนี้จากข้างนอกไม่ได้
ภูมิใจครับ ภูมิใจที่หลานได้มาช่วยชาติอีกครับ คิดถึงตลอดเวลา
ภูมิใจมากภูมิใจมากๆเจ้าตั้งมาเป็นทหาร2 เดือนในการอู้กันจ๋าโทรไปหายายทุกครั้งมีระเบียบมีวินัยพูดดีอู้ดี ภูมิใจเจ้า วันนี้ได้มาหันในค่ายนี่ก็ยิ่งภูมิใจเจ้าหันแต่งชุดนี้ก็กัดอกแล้วเจ้า
รู้สึกดีใจมั่นใจมาก
รู้สึกว่าดีใจมากๆ
ดีใจมากๆสุดๆเลยค่ะ
คิดถึงหาสู่เขาเนอะทหารใหม่ กระจายกลับมาไว้ๆ